สวัสดีครับ พบกับ EP 6 นะครับ แต่นี้เป็น EP 6 part ที่ 1 นะครับ มาพูดเรื่อง Basic Gypsy Jazz Chord Form นะครับ ก็คือรูป shape ที่เราใช้ในการเล่น Gypsy Jazz แบบพื้นฐาน อ้าว ฟังดังนี้แล้วมันพื้นฐานเนี่ยเหรอพี่ ผมอยากจะ advance นะพี่ บอกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับว่าคอร์ดนี้ถึงจะเป็นคอร์ดพื้นฐาน แต่ว่านักกีตาร์ยิปซีแจ๊สที่เป็นมือคอร์ดระดับโลกก็จับแบบนี้ครับ ไม่ต้องอะไรวิลิศมาหรานะครับ แต่ว่าคอร์ดฟอร์มพื้นฐานของยิปซีแจ๊สนั้นจะเล่น root สาย 5 และสาย 6 เป็นหลักไออย่างสาย 4 ที่แบบว่าฟุ้งฟริ้งแบบ อันนี้เป็นหน้าที่ของมือโซโล่ เดี๋ยวตอนเราเรียนโซโล่หรือว่าเรื่อง chord shape ที่แบบสวยงามต่างๆ เราจะมาพูดคุยกันอีกที แต่วันนี้เราเอาคอร์ดพื้นฐานสำหรับมือคอร์ดที่จะเล่นลาพร้อมก่อนนะครับผม อ่ะเราจะแบ่งเป็น progression 2 แบบก็คือ major progression และก็ minor progression วันนี้จะเป็น major progression ก่อน จะประกอบไปด้วยคอร์ด major นะครับ แล้วก็ minor 7 แล้วก็ dominant 7 แล้วก็ diminished 7 นะครับผม วันนี้เรามาเริ่มที่คอร์ด major ก่อน สมมติว่าคีย์ C คอร์ดที่เป็น root หลักๆของ C major นะครับยิปซีแจ๊สจะไม่ได้จับนี่ครับ C major 7 นี่ครับ C major ที่มีทุกบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวโฟล์กชาวป๊อป ชาวแจ๊สก็จะจับแบบนี้นะครับ แล้วยิปซีแจ๊สจับพวกอย่างนี้ได้ไหม ได้ครับ แต่เหมาะสำหรับเล่นเพลง Standard Jazz ที่เอามาเล่นเป็นลาพร้อมมากกว่านะครับสำหรับเพลงยิปซีจริงๆ เพลงจังโก้จริงๆ จะจับรูปนี้ครับ C69 ครับผม C69 นะครับ สาย 5 C ครับ สาย 4 E สาย 3 A สาย 2 D สาย 1 G จับแบบนี้ครับนะครับ จับเต็มๆก็คือเอาเบสด้วยครับ ตัว G ด้วย แต่ว่าเราจะจับแบบนี้ครับ จับแบบหักนิ้วนี้ครับ หักนิ้วไปเลยนะครับ จับเป็นสอนโดเนี่ยครับ นิ้วเดียวกันเลยนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ในกรณีที่ถ้าเกิดเราเล่นลาพร้อมเร็วๆเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องจับเต็มนะครับ เราจับแค่ เราจะดีดแค่ประมาณ 4 สายบน ไม่เกิน 5 สายแน่นอนครับ แต่ถ้าเล่นเพลงช้าบัลลาดนะครับ เรามีเวลาสำหรับ harmony เราจะจับแบบเต็มแบบนี้ อันนี้คือ root สาย 5 root สาย 6 จับแบบนี้ครับ C E A D นะครับ G C นะครับ C 6 9 นะครับผม C 6 9 อันนี้คือแบบที่เสียงคล้ายๆนี้แต่ว่าเพิ่มโน้ตสูงๆนะครับแน่นอนถ้าเล่นเพลงเร็วก็ไม่ต้องจับข้างล่างก็ได้นะครับอีก shape หนึ่งครับ นะครับ เป็น C69 เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจับแบบนี้ครับ C นิ้วโป้งนะครับผม G C E แล้วก็ A นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ เล่นอย่างนี้ครับ มีแบบเต็มกว่านี้นะครับเป็นอย่างนี้ครับ C G C อันนี้ใช้นิ้วผีนะครับหักนิ้วเอานะครับผมแล้วก็ E นิ้วชี้แล้วก็อันนี้หักนิ้วเอาเหมือนกันนะครับเป็น A D นะครับเป็น เหมาะสำหรับเล่นเพลงช้าครับจับเต็มแบบนี้ถ้าเราเล่นเพลงเร็วนะครับและลาพร้อมแบบนี้อย่าลืมว่าลาพร้อมเราต้องยึบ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 ดิบดึบดึบดึบอย่างเงี้ยนะครับมันจะเมื่อยมากเพราะเราหักนิ้วอยู่นะครับมือคอร์ดเก่งๆระดับโลกก็จับแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันช่วยให้เราในการมิ้วเสียงหรือว่าเปล่งเสียงควบคุมได้ดีกว่าอันนี้คือคอร์ด major พื้นฐานแบบนี้เลยครับผมจะโอ้โหไฮโซหรูหรามาเห่าขนาดไหนก็จับแบบนี้นะครับต่อไปเป็นคอร์ด minor 7 นะครับผมเอาเป็นคอร์ด2แล้วกันคีย์ C คอร์ด2คือ D minor จะจับ shape นี้ครับ D นะครับสาย 5 F สาย 4 C สาย 3 F สาย 2 นะครับจับแบบนี้แล้วตรงนี้นะครับ ตรงปลายนิ้วเนี่ย mute สาย 6 ไว้นะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ หรือบางคนจับแบบ rootless นะครับก็คือไม่มี root จับตัว 5 แทนก็คือตัว A เป็นอย่างนี้ครับ เพราะถือว่าเดี๋ยวมือเบสเนี่ยเขาต้องเล่นโน้ต D อยู่แล้วแหละเขาเป็นมือเบสนะเราไม่ต้องเล่นแล้วกันเล่นตัว 5 ไปมันจะช่วยควบคุมด้วยใน ได้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้ shape แรก root สาย 5 นะครับหรือจับแบบ rootless เป็นเบสเป็นตัว fifth ก็ได้ต่อไปนะครับอันนี้ครับ shape นี้เราเคยเห็นไหมครับ D minor 7 นะครับยกนิ้วก้อยจับ minor ธรรมดายกนิ้วก้อยแล้วคนแจ๊สจะชอบจับแบบนี้ครับ แต่ว่ายิปซีแจ๊สเนี่ยถ้าเป็นเพลงช้าเนี่ยเราจับอย่างนี้ได้แต่ถ้าเป็นเพลงเร็วเราเหลือแค่นี้เลยครับ แค่นี้เองครับผมโอ้ง่ายเลยทีนี้ มาต่อมาเหลือคอร์ด Dominant 7 ครับเราเอาเป็นคอร์ด5 Dominant 7 แล้วกันนะครับในคีย์ C เป็นคอร์ด G7 ครับเราเคยเห็นรูปนี้ไหมครับ นะครับนิ้วก้อย สมัยผมหัดเล่นกีตาร์เองยกนิ้วก้อยออกนะคอร์ด G เองได้ G7 เลยนี่บ้านๆนะครับยิปซีแจ๊สก็มีครับคนแจ๊สเขาจะจับแบบนี้ ยิปซีแจ๊สจับแบบนี้ได้เลยครับ ทีนี้เวลาเราเล่นคอร์ดเยอะๆมันจะเมื่อยนะครับจับแบบนี้มันต้องมาเรียงตัวใหม่ 2 แล้วก็ 5 โอ้โหมันเคลื่อนที่ยากจับงี้ครับโน้ตเหมือนเดิมนะครับ G นะครับสาย 5 บอร์ดเอาใต้นิ้วนี้อุดไว้นะครับสาย 4 F B D นะครับ แต่ว่าจับแบบนี้ครับ บางคนเพิ่มตัวเลตรงนี้ สาย 5 ก็จะจับแบบนี้ครับ อันนี้เป็นรูปปกตินะครับทีนี้บางคนจับง่ายกว่านั้นจับแค่นี้ครับ ตัดตัวเรสาย2ออกนะครับเหลือแค่นี้เองครับ นี่ก็จับได้คนจับเยอะด้วยนะครับจับแค่นี้เองครับ แต่ไม่เล่นสายตัวเรตัวนี้อีกรูปหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากเพราะว่ารูปนี้ มัน mute เสียงง่ายครับ นี่รูปนี้เลยครับ G สาย6นะครับ B F เป็นตัว Dominant 7 B ตัว Third นะครับ ทำไมรูปนี้ถึงนิยมมากครับเพราะว่ารูปนี้ไม่มีตัว fifth นะครับแล้วก็เบิ้ลตัว third ทำให้เสียงคอร์ดแข็งแรงและการไม่มีตัว fifth ครับมันให้อิสระทาง harmony แก่คนที่เป็นมือกีตาร์โซโล่มือไวโอลินโซโล่มือคลาริเนตโซโล่มือแอคคอร์เดียนที่เขาโซโล่อยู่นะครับพอเราไม่เล่นปุ๊บเขามีอิสระที่จะ sharp 5 ก็ได้แฟลต5 sharp 11 ก็ได้นะครับจะแฟลต9จะทำอะไรโอ้ย7 11อะไรได้หมดเลยนะครับ มันช่วยให้เขารู้สึกว่าสะดวกสบายแล้วก็ไม่มีเสียงคอร์ดที่กัดหูเขาเวลาที่เขาเล่นทำการแสดงคีตะปฏิภาณหรือที่เรียกว่า improvisation นั่นเองนะครับภาษาพจนานุกรมเขาเรียกว่าคีตะปฏิภาณนะครับนะอันนี้รู้ไว้ก็ฮาดีผมเคยได้ยินเหมือนกันทีนี้ เมื่อเราได้ฟอร์มพื้นฐานแล้วมาดู root สาย 6 อันนี้ root สาย 6 นะครับต่อไป root สาย 5 นะครับเรา C7 จับแบบนี้นะครับที่เราเคยจับกัน ยิปซีแจ๊สนะครับจับอย่างนี้เลยครับได้ปกติเลยครับ ไม่ต้องกลัวเขินเลยครับว่าโอ๊ยทำไมพี่จับคอร์ดง่ายจังนะครับจับแบบนี้ดีตรงที่เหมือนกันครับไม่มีตัว 5 นะครับผม มันจะเป็น root นะครับ G B F G นะครับ root third dominant 7 แล้วก็ root อีกที บางคนจับแบบนี้ครับเอาตัว fifth เป็นเบสอย่างนี้ครับ จับได้นะครับมีคนจับเยอะเลยครับบางคนเหลือแค่นี้ครับ บางคนจับเป็น root อย่างนี้ผมชอบจับแบบนี้ครับ G7 ผมจับนี้ครับ คอร์ด7 root ใส่5ผมจะจับแบบนี้ครับ นะครับนี่ครับ ครบแล้วครับทีนี้เรามาดูทางเดินคอร์ด 2 5 1 กันถ้าเล่นเป็นยิปซีแจ๊สฟอร์มมาตรฐานจะจับแบบนี้ครับ 2 D minor ครับ G7 หรืออันนี้ หรืออันนี้ นะครับแล้วก็ 1 เป็นดังนี้ครับ หรือ นะครับมาดู root ตรงนี้บ้างนะครับผมเป็นอย่างนี้ครับ หรือจะเป็น อันนี้คือ รูปฟอร์มคอร์ดแบบพื้นฐานเลยนะครับ ระดับโลกก็จับแบบนี้ครับ ดังนั้นไม่ต้องโอ้ยพี่ทำไมมันดูโง่จังเลยพี่ผมเขิน <laughs> เดี๋ยวพวกคนแจ๊สเขาดูถูก ไม่เป็นไรนะครับ เรายิปซีแจ๊สเราเล่นลาพร้อมครับ เราเล่นเพื่อรองรับคนอื่นนะครับ เราไม่ต้องโชว์ฉลาดทาง harmony นะครับ เดี๋ยวคนโซโล่ก็ทำหน้าที่นั้นเองนะครับ เราเป็นกระดูกสันหลัง เราคือมือกลองนะครับ ที่ทำการเล่นไม้แส้และเสียงฉึบของเราก็เหมือนเสียงเหยียบ hi-hat นะครับ อันนี้คือหน้าที่ของเรา รักษาจังหวะกับ metronome สำคัญกว่า แถมอีกหนึ่งคอร์ดครับ คอร์ด diminish นะครับ ผมจะเอาเป็นคอร์ด C sharp diminish แล้วกันนะครับ C sharp ให้เราจับ C dominant 7 ก่อนครับ แต่ว่าเบสเป็น C sharp เราได้แล้วครับ สาย 1 mute สาย 6 mute นะครับ ใช้นิ้วโป้ง mute ไว้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ C sharp diminished 7 ครับ ผมจะเรียก C sharp dim ครับ เช่นกันครับ root สาย 6 นะครับ C7 นะครับ เบสเป็น C sharp พอ C สาย 5 บอร์ดนะครับ สาย 4 B flat สาย 3 E สาย 2 G เป็น ถ้าเราเล่นทางเดินคอร์ดเป็น C C sharp dim D minor 7 G7 1 1 sharp dim 2 5 นะครับ เป็น ตรงนี้นะครับก็จะเป็น 1 C C sharp dim D minor G7 เป็น นะครับ วันนี้ก็เป็นฟอร์มใน Major Progression ก่อน เดี๋ยวเรามาดู Minor Progression จะเพิ่มคอร์ดอีก 2 ชนิดครับ คือ Minor 6 อันเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็คอร์ด Minor 7 flat 5 วันนี้ลาไปก่อนนะครับ EP 6 part 1 เดี๋ยวเจอกัน part 2 สวัสดีครับ